สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ มาฮอดก็บ่เว้าอิหยังหลายครับ เวทีมันใหญ่ครับ ขนาดพื้นที่มันขยับออกมาหลายแล้วเด้ ยังบีบเข้ามาน้อยอีกครับ บีบเข้ามาน้อย พื้นที่ยังแคบเข้ามาอีกครับ เพราะฉะนั้นรถก็สิได้ออกอีกคือเก่าตั๊ว เดี๋ยวทางนี้แล้วก่อนครับ สิได้วนเข้ามาจอดฝั่งทางพี้ ยังสิได้มีพื้นที่เข้ามาจอดมาเซาอีกคือเก่าครับ เดี๋ยวลูกหลานเขาลุกออกจากหม่องจากบ่อนก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันเหลืออยู่พี่น้อง เดี๋ยวขึ้นชั้นสูงไปก่อนครับ จั่งสิต่อ ตอนนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ตอนนี้เวลา 3 โมงกว่าๆ 3 โมงเกือบ 4 โมงแล้วครับ เอาอิหยังคือสิอ่อนปานนั้น
มันตกเมื่อคืน
เอาได้ไป ได้ไป
เที่ยว ได้
เหล็กมันอ่อนนะซุมื้อเนาะ
ตัวนี้หนาเติบเลยป่ะ
ฮะ
ตัวนี้หนา ตัวนี้หนา ตัวนี้หนาเอาเขา ขอบอันตัว
เออ ตัวขอบมัน แต่ว่ายังบิดได้อยู่ แผนกไล่ปอก
แสดงว่าบ่ใส่ง่ายเด้อ ใส่ยาก
เออ
เอาเลยบ่ ใส่มือได้บ่ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเล็งก่อนเลย ลูกน้องมันลิงซื้อเอา ลองแล้วเอาออก
สิได้ยับรถออกอีกคือเก่าตัวนี้ มันบ่ได้นี่ แล้วก็เที่ยงนี่ก็สิมีตลาดนัดเข้ามาครับ อยู่นี่เวทีพื้นเวทีล่างเริ่มวางใหม่แล้ว บ่ได้รอกันเด้พี่น้อง ที่แรกก็เฮ็ดก็ยากอยู่ครับยาก ตรงที่ว่า มันยังจัด คิวจัด ของออกจากกันบ่ได้ ตอนนี้เริ่มสิเข้าที่แล้ว เหล็กตัวนี้เป็นเหล็ก ค้ำยันครับเหล็ก ยึดท่อน นั่งร้านบ่ให้ถอดกันครับเวลาคนหรือมีอันใดแวะเข้ามา กายเข้ามามันจะบ่ได้ ปีนกันยืนใส่แคมใส่แคมเอาคนจับรางใส่เอา ตั้งนี่ล่ะเดี๋ยวลูกๆเขาก็สิยับ เข้ามานอนอยู่ทางใต้ครับผม ว่ามื้อระเบียบมาเล่นแต่มื้อ ระเบียบมาเล่นเทจากลงมาบัดเดียวน้ำท่วม แล้วก็ไปเลยไปเลยก็ไปแบบไปอาดลาด ภาษาอีสานว่าไปอาดลาด ไปบ่หวนคืนหลังถิ่มแต่น้ำไว้ให้ฝนก็บ่มีบัดทีนี้เล่นต่อก็เล่นบ่ได้แต่น้ำหลายมันบ่มีหม้องอยู่ ต่อฟอออกมาครับ วันนี้ใช้ฟอยาว ยาว ไหลไปไหลมันเด้อพี่น้องนี่มันเป็นฟอข้างครับฟอข้างก็สิได้ยับรถออกครับบัดนี้ งานบ่ได้รอกันเด้พี่น้องครับเริ่มเข้าที่แล้ว ที่แรกครับ เป็นห่วงอยู่ครับเป็นห่วง ว่าเฮ็ด จั่งใดมันจั่งสิทันงาน แต่ว่าคำว่าเสียเวลามันก็เสียเวลากว่าปีที่แล้วอยู่ ปีที่แล้วมันโรงงานมันได้ฟ้าวพร้อมกันปีนี้ฟ้าวบ่ได้ครับ มีสูตรการตั้งร้าน ขยับเขยื้อนขับเคลื่อนไปเรื่อยๆพี่น้อง ย้ายออกมาจากข้างเย็ดบางพลี ทีมงานก็ บ่หลายโลปานใดนะครับช่วงที่เราออกมามันก็รถบ่ติดแล้วมันเป็นวันอาทิตย์นำ แต่มื้ออื่นนี่แหละพี่น้องครับมื้ออื่นไป รามคำแหงนี่แหล้ว สิแจ้งพู้นแหล้วซั่วสิเก็บข้าวเก็บของแล้ว ทีมงานเราก็บ่ทันได้นอนเด้อพี่น้อง นอนกลางคืนสินอนส่ำใดเนาะ ของ นอนนี่แป๊บเดียวก็ได้เลิกแล้ว เก็บของก็เก็บตั้งแต่มื้อคืนนี้มาบัดทีนี้เอาซัวแล้ว 6-7 โมงเช้า แล้วก็มาฮอดนี่ก็ตั้งต่อครับ นี่บันไดหม้องนั่งเป็นบวกพอดีซะแหม เป็นบวกหรือเป็นแอ่งน้ำ นี่ขึ้นชั้นละชั้น สองย้ายไปแล้วครับ แป้งก็ตาม อันนี้เป็นชั้นรอ ถ้ามันได้ที่กว้างๆจั่งมื้อวานกับมื้อนี้จั่งซี้มันก็ไคแหน่พี่น้องแต่มื้อวานนี่ปัญหาเกิดขึ้นก็คือ ที่เอารถไปไว้ นี่ล่ะหม้องจอดรถเนี่ยพี่น้อง สำคัญอยู่เดะ แล้วการเคลียร์หน้างานครับแล้วจากเวทีแล้วก็เหลือรถ ไปจอดไสก็เป็นปัญหาเนี่ยมันมีแต่รถใหญ่เนาะ ไปจอดหน้าบ้านไผเขาก็บ่ให้จอดเด้พี่น้องมันปิดอื้อคือมืดตึ๊บเลยเดะ แต่รถใหญ่ ตลาดเริ่มมาแล้ว ลงของลงอิหยังละ ยังเป็นตลาดใหญ่พี่น้องบ่ได้ ตลาดวันอาทิตย์ เขาที่เขามาวางของลงของเที่ยง นี่ถ้าแป้งขึ้นชั้นสองแล้วพี่น้อง นี่ก็สิย้ายไปคือเก่าอ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะ นี่แล้วแล้ว สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง